สวัสดีผู้ชมกันด้วยวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องก้าวหมู่ play game อีกเช่นเคยวันนี้เรามาอยู่กันใน map SharkBite แล้วผมมีแขกรับเชิญชื่อว่า
ออกัสบอย
ใช่ครับเป็นเพื่อนที่โรงเรียนผมเองนะครับ ชื่อออกัสบอยนั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่น map SharkBite กันนะครับผม อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี แรกที่ผมเล่น SharkBite นะครับ ใช่ไหมครับคุณออกัส
ใช่ SharkBite สอง
SharkBite สองนะครับก็คือผมเล่นมาแล้วแหละ คือผมมีเรือ ผมมีเรือ ผมมีเรือเทศกาลวาเลนไทน์ได้แหละ แต่ผมไม่ได้เอามาผมขึ้นเรือของเพื่อนผมนะครับออกัส ก็วันนี้ก็จะมาเล่นสัก อืม กี่ตาดี สักสี่
สิบตา
สี่ตาแล้วกัน อุ้ยสิบตามันก็เกิน เกินไป มาผมอยู่ตรงนี้เอง ผมจะเป็นจอห์นวิกอะจอห์นวิก ไปกันเลยกัดบอย ผมจะเป็นจอห์นวิก
มาขึ้นขึ้นขึ้นปืนดีกว่านะ
ไม่เอา จะเป็นจอห์นวิกขับไปเลย มาแล้วครับจอห์นวิก
ให้
โอ้จะปิว
เราเราคิดว่าให้เองนั่งมาก่อน
กูว่ากูเริ่มปิวแล้ว นั่นไง นั่นไง เฮ้ย ตอนนี้เราโอ้ย
นั่ง
ไปไปไปทุกคนเร็ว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 เราต้องเอาระเบิดต้อง เราเราเราห้ามชนในคนนั้น คนนั้นจะโดนระเบิด อย่าอย่าอย่าชนอย่าชนอย่าชน มันมัน ฉลามฉลามฉลามตรงนั้นฉลามฉลาม นี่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 ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นยิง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  ยิงมันยิงมัน หายไปไหนแล้วนี่ไง ข้างใต้ข้างใต้ข้างใต้ ยิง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 ไปไปอีกทางนึงอีกทางนึง ไปอีกทางนึงนั่นไงนั่นไงยิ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 ง ทำไมกูยิงไม่โดนเลยอะ
จะรู้นี่
กูอยากได้เรือลำน้ำอ่ะอยากได้เรือดำน้ำอุ้ยเอาเรือคันนี้ดีกว่าไหม
ไม่อะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ซื้อเรือดำน้ำแหละ
โอ้ ทุกคนยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้รอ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 
แต่แต่ เดี๋ยวก็ซื้อเรือดำน้ำตอนตอนที่มีเงินสองสองหมื่นหกพันกว่ามันก็สองหมื่นแปดพัน
ว้าวซื้ออันนี้ดีกว่าผมจะเก็บตังค์ซื้อ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ อ่ะ ยู เอฟ โอ อ่ะ
ไม่เราแล้วตอนนี้มีตั้งหนึ่งหนึ่งเจ็ดพันและเราแล้วเราจะเก็บไว้ซื้อซีบีที่อะไร
อ่ะฮะ โอเคตอนนี้ผมก็รอนะใครจะได้เป็นฉลามมาดูกันถ้าเพื่อนผมได้เป็นฉลามผมจะฆ่าเพื่อนไม่ยั้ง อ่ะ
เออ
ว้าทุกคนผมได้เป็นฉลามแล้วอ่ะเดี๋ยวผมแบบกินให้เรียบแบบกินกินให้เรียบแบบไม่เหลือซากอะคือแบบเรือคือแบบได้กลายเป็นเศษเศษฝุ่นแน่นอนอะ คือแน่นอนอะแน่นอน
ไม่แต่แต่เองก็จะแต่เองก็จะตายเร็วๆนี้แหละ
มาดิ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 ว้าย มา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 เดี๋ยวผมตัดไปตอนเล่นเกมเลยนะครับขอหยุดแป๊บนึง
อีกวันสักไม่ถึงนาทีอ่ะ
มาแล้วครับทุกคนมาแล้วทุกคนหนูเป็นฉลองอ่ะครับอืมอยากแบบจะกินให้เรียบเลยเจอเรือคนแรกละ คนนี้คนนี้คนนี้เดี๋ยวโดนเรียบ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  โดนเรียบไงแตกหนึ่งครับทุกคนแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ตายไปเถอะก็ตายเถอะก็ตายไปเถอะนะมาเก็บหนึ่งคิวละทุกคน ผมเจอเรือแล้วผมกัดเรือเป็ดผมกัดเรือเป็ดตาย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 สวยแตกครับทุกคนคิวที่สองโอ้กระจอก
โอ เค นะ
ผมจะไปฆ่าเรือดำน้ำครับทุกคนผมจะไปฆ่าเรือดำน้ำ
ยังไง ไงเองก็ตามไงไงเองก็ตามเราไม่ทันหรอก
เฮ้ย ผมเจอ ยู เอฟ โอ สวยสวยผมฆ่าคนใน ยู เอฟ โอ ได้ผมต้องเก่งมากแน่เลย
ไม่
สวยแตก
ไม่ ไม่ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ โคตรโคตรโหดเลยนะแต่เองฆ่าไม่ได้อะ
แต่ละ ใช่ไง มาอีกเรือหนึ่งโดนัทหรอโดนัทหรอโดนัทหรอโดนัทโดนัทโดนัทแล้วคิดว่าเก่งเหรอนี่ไงแตกสองไง
เองฆ่าไม่ได้ โอเค
ว้าวว้าวว้าว
น่าจะเหลือแค่เราคนเดียวแหละ
ผมหนีละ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  มันผมเจอคนที่ผมยังไม่ได้กินหลายคนเลยหลายคนเลยปื้มแตกสาม มันผมเห็นเรือกัด
เลยเสียง
มันผมเห็นเรือกัดบอยแล้วผมพุ่งใส่อู้โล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 อู้เรียบร้อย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 ตาย โอ้โหเก็บไปโคตรเยอะ พุ่งใส่เรือยูนิคอร์นยูนิคอร์นตายสวยแตก หมดยังเนี่ย หมดยังหมดยังนี่ไง เออแตก หมดยัง
เดี๋ยวโอเคหมดแล้ว
สวย ผมชนะครับทุกคนก็ผมมันเก่งเกินอ่ะอืม
แต่ถ้าเองเจอเราถ้าเองเจอเราเองก็แพ้เหมือนกันนั่นแหละ
มาดิผมฆ่า ยู เอฟ โอ ได้อะครับทุกคนอืมผมก็เก่งเกินนะครับ
แล้วฆ่ายูเอฟโอได้ใช่ไหม
พอดีคนมันเก่งอะครับอืมอ๋อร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 อ
แล้วฆ่ายูเอฟโอได้
แล้วก็ลอย
โอ้ยอย่าขึ้นฟอง
ลอยฟองอากาศลอยขึ้นไปเลยนี่โอ้ผมติดอยู่ในฟองอากาศลัดลัด ที่สามมีเริ่มมาดูกันถ้าผมได้เป็นฉลามอีกรอบนึงตอนนี้ผมได้เป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่คือแบบผมยิ่งกว่าเทพเจ้าอีกนะ ผมว่ากัดบอยได้เป็น
มาเองเอง
เพราะว่านั่นไง เฮ้ยกัดบอยขึ้นเรือผมบ้างกัดบอยขึ้นเรือผมบ้าง
มาอยากขึ้นเรือ
ไม่เอาขึ้นเรือผม
ไหนขอ ไหนขอขอหน่อยขอลองดูหน่อยขอลองดูหน่อย
มันมัน มันนั่งได้คนเดียวเปล่าวะ
โอ้ ไม่ใช่นั่งได้คนเดียว
ไม่เป็นไรเอ็งยืน
เอ๊ะ
ไม่เป็นไรเอ็งเอ็งยืนอยู่บนหัวใจเนี่ยแหละเราจะบุกไปจริงจอห์นวิกด้วยกัน มา มาครับทุกคนนี่เรือวาเลนไทน์ที่ผมบอกนี่
เห็นละ อ๋อมันมันนั่งได้สามคน
นั่งได้สามคนครับทุกคนนี่เป็นไง คือแบบโอ้มาแล้วไงฉลามอ่ะผมยิงผมยิง มาทุกคนตานี้ผมจะฆ่าฉลามไม่ได้ไป มาดูตรงนี้กันก่อนเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแหล่งที่ฉลามเกิด แถวๆนี้ มีไหมมีไหม
อืม
ไม่มี
ฉลามอยู่ไหน
เรือตอนนี้ ยู เอฟ โอ ก็ดำลงไปแล้ว เห็นละ
อืม เราได้ยินเสียง
โอเค เสียงอะไรไหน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 ทางไหนทางไหน
เดี๋ยวเรายิงปืนนะ
ผมตาม ยู เอฟ โอ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นชัวร์ เห็นเขาไล่กันอะเนี่ยนั่นน่ะ ไหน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  ไงทุกคน
ฉลาม ฉลาม
อยู่ไหน เฮ้ยนั่นตรงนู้นตรงนู้นเรือแตก ไปไปไปทุกคน เรือล่องหน เอาฉลามจะตายแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย สู่มีคนตายครับ ยู เอฟ โอ น่าจะแตกแล้ว อ๋อ อะไรอ่ะ
นั่นไงเห็นไหม ก็ก็ก็เอา ยู เอฟ โอ มันพูดดิดูดิ
แต่ผมฆ่าได้อ่ะทำไมอ่ะ
มันมันมันเป็น เอ็ม วี พี ตลอดเลย
คือแบบผมเก่งเกินนะ
อันอันนี้อันนี้คือซื้อฟาร์มอันนี้คือซื้ออันนี้คือซื้อแบบ ซื้อฟาร์มฟาร์มฟัน อันอันนี้คือซื้อฟาร์มตังอะ
โอเคทุกคน มาถ้าผมได้เป็นยิ่งกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นี่คือผมยิ่งกว่าเทพเจ้าอ่ะปกติตกตกตกสุกตก เยสว่ะ กันบอยโกรธขั้นสูงสุดเพราะกันบอยไม่ได้เป็น ผมเตะคนนี้ออกดีกว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลย มาเดี๋ยวผมจะพากันบอยไปลุยกับฉลามหนึ่งล้านตัวกันบอยจะรอดไหมถ้ารอดคุณไอ้กันบอยได้หนึ่งหมื่นดอลลาร์โอ้โห กันบอยจะได้หนึ่งหมื่นดอลลาร์ไปครอบครองไหมมาดูกันครับ
ยังยังไง
จะเริ่ม
น่าจะเลื่อนมาสักห้าล้านกว่านะ ตีตี ตี
ผมรอดักผมรอดักฉลามตรงท่อตรงนี้เลยผมรอดักฉลาม
ไม่ต้อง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 เดี๋ยวเองตายก่อนก็ได้
ไม่ตายหรอกผมนี่แบบอำยิ่งกว่าอมตะนะทำไมเลือดมันศูนย์นะอ๋อนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหลังเร็ว จะตก
อยู่แถวๆเนี้ย
เก่า
กูว่าอยู่แถวๆนี้แหละ
เร็วเร็วเร็วมัน
กูว่าอยู่แถวๆนี้แหละมา
อ่า
ว่าแม่งอยู่แถวๆนี้
เอา เร็วเร็ว เอา เอา โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย เรือมันลดเนี่ยนั่นนั่นนั่น
โอ้โห
ยู เอฟ โอ มันยิงอยู่ ยิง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 ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะยิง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  มันอยู่ใต้น้ำมันอยู่มันมันหนีมันหนีมันหนีซูมเข้าใต้น้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือเรือเรือ เรือเรือเรือยกล้อเรือยกล้อ เรือยกล้อเรือยกล้อฉลามหาย ยิงกวาดล้างทะเล
ไม่ฉลามมันกำลังตามเราอยู่โอเคมันตาย
เย้ วู้เป็นไงผมที่สามอ่ะ เย่บอย
เราที่สิบ
Yeah boy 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 บระ
เรา ที่
boy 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 บระ boy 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 boy
ขึ้นเรือยูนิคอร์นตึง
ปร skibidi bop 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 ไปตาหนึ่ง
มัน
ตาหนึ่งตา
กันว่าเราเป็นเขา
อีกตาหนึ่งทุกคนตาอุ้ยทุกคนอีกตาหนึ่งตานี้ตาสุดท้าย
จนกว่าเราจะ
ยู เอฟ โอ ได้เป็นว่ะชิบหายแล้ว ฉลามต้องโหดมากแน่เลยงั้นเราก็ต้องเอาเรือที่เร็วที่สุดคือเรือหัวใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือก็คือไอ้ตัวใช้ไอ้คนที่ใช้ ยู เอฟ โอ อะ
อืมนั่นแหละ เราต้องไปดัก เราต้องไปดักถึงเราไม่รอดแต่เราตายอย่างสมเกียรติ
ไม่ใช่คือคนที่ใช้ ยู เอฟ โอ อะ
ใช่มันคือ
มันใช้ช็อตมันใช้ไอ้เนี่ยมันใช้มันใช้ฉลามที่ชื่อว่าช็อตฟินมาโคอะ
ผมจะไปดักมัน
มันมันเลือดช็อตฟินมาโคเลือดน้อยแต่ว่า
โว้ วแต่แม่งเร็วมาก
ใช่มันเร็วมันเร็วถึงขั้นสิบมันเร็วมันเร็วสุดมันเร็วที่สุดแล้ว
กูกลับละ
เร็วที่สุด
กูกลับละกูไม่อยู่ละ
มันเร็วที่สุดแล้วอะเองเองก็เองหาที่ซ่อนก่อนเถอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจมจมจมจะจมโอ้
โอ้โห
อุ้ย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 เตโว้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 ผมได้รถตีลังกาฟรีว่ะทุกคนโอ้โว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 ้คือแบบอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหจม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 พอพอเบรกเบรกเบรกสาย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 เบรกเดี๋ยวฉลามมาสายเบรกสายเบรกเฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นนั่นไงนั่นไงยิงมัน
อืม อย่าอย่า
สวยโดนสวยโดนโดนโดน
แล้วขอ แล้วขอแล้วขอเราบอกเลยว่าอย่าอย่าไปยุ่งกับมันมันเร็วที่สุด
บุกเลยบุกเลยเรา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 ยิงระยะไกลเรายิงระยะไกล
ยังไงยังไงเราก็แพ้อยู่ดี
ตาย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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วยิงมันมันมาแล้ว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 
มันก็เร็วมากเลยมันก็
โอ้ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
นั่นไง เราบอกแล้วไม่ต้องยุ่งกับมันเลย
เป็นไง ผมจะผมจะยุ่งอ่ะแต่ผมจะยุ่งอ่ะผมเถื่อนอ่ะอย่ากินกูไม่ตายแม่งเอ้ยตายแม่งโอ้
เห็นไหมว่ายังไง
ตาย
ยังไงเองก็สู้ยังไงก็สู้จนจะฟินมาโคไม่ได้หรอก
<laughs> แต่อย่างน้อยมันก็เกือบตายนะ
จะฟินมาโคเร็วที่สุดแล้วในในบรรดาฉลามอะ
โอ้ตายครับทุกคนโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าสนุกอยากให้ผมเล่น map อะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ map เอาไว้ให้นะสำหรับใครอยากเล่นนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย